หลังจากที่บันไดนัมโคได้ทำการวางจำหน่าย New Gundam Breaker และก็ได้เสียงตอบรับจากแฟนๆ อย่างท่วมท้นจนล้นกระมัง ผมนี่ถึงกับกดเลยนะ กดซื้อเกม กดคืนตังดิ คลิปวิดีโอนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและเป็นความรู้สึกที่ผมมีต่อเกม New Gundam Breaker ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าไม่เคยเล่น Gundam Breaker Series นะ ไม่ว่าจะเป็นภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 แต่ผมก็เคยแตะนะ แต่แค่ตอน demo ของภาค 3 ที่ทำลง PS Vita แต่ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นคือแบบว่ามันสนุกนะ คือภาค 3 คือทำสนุกมากแค่เล่น demo นะ แต่ผมไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ แล้วก็ช่วงเมื่อประมาณสักปีใหม่ที่ทาง Steam ได้มีการลดราคา ของเกมต่างๆนะฮะ มันมีเกมตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะที่ลดราคาแล้วผมเล็งไว้ แต่ทีนี้มันมีเกมเกมหนึ่งนะที่คน ผมเชื่อว่าคนหลายๆคนเขาไม่คิดจะซื้อกัน แต่ผม <laughs> นะก็มันเป็นกันดั้มอ่ะก็เราสนใจอ่ะเราอยากซื้ออ่ะผมก็ได้ทำการกดออกมานะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกก็คือว่ามันเป็นภาคแรกเลยนะที่ทำลง PC ซึ่งภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นี่คือมันไม่ได้ทำลง เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันทำลง PC ด้วยมันก็เลยทำให้ผมมีความสนใจที่จะเล่นเกมนี้ ก็ได้ลองเล่นไปสักพักประมาณสัก 30 นาทีนะ ก็รู้สึกว่า นะ คือระบบเกมมันว่ายังไงดีล่ะ ระบบทำอะไรวะ สร้างหุ่นยนต์เนี่ยผมถือว่าชอบมากเลยนะ แต่ประเด็นคือพอเราสร้างเสร็จปุ๊บ เราเอาไป battle หรือไปทำ mission อะไรพวกนี้กลับกลายเป็นว่าขณะต่อสู้นั้นชิ้นส่วนที่เราอุตส่าห์แบบเอามาใส่อะไรแบบนี้ มันจะมีการหลุดการลุ่ย อะไรพวกนี้แล้วก็เราต้องวิ่งไปเก็บ part ส่วนแขนส่วนขาอะไรของคนอื่นมาติดอะไรประมาณนี้ผมคิดว่า เราจะให้เราแต่งมาทำไมตั้งแต่แรกวะและอีกประเด็นหนึ่งคืออันนี้คนส่วนใหญ่เห็นตรงกันเลยนะคือระบบการเล็งของเกมนี้มันรู้สึกว่าแย่มากเลยนะมันเล็งให้เราเองก็จริงแต่ว่ามันยังไงอะมันไม่ได้ดั่งใจเราอะไรประมาณเนี้ยผมไม่รู้พูดยังไงดีอะ คือแบบว่ามันเล่นแล้วมันหงุดหงิดอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นเกมนี้นะผมแนะนำว่า อย่าเลยดีกว่าแต่ถ้ากดคุณ อยากซื้อมาลองเล่นก็ลองได้นะคือมันยังดีนะที่ Steam มันมีระบบคืนตังค์หรือระบบ refund นั่นเอง ถ้าหากคุณเล่นไม่เกิน2ชั่วโมงตัวเกมที่เราซื้อมาอยู่ในคลังเราไม่เกิน2อาทิตย์นะเราก็ยังสามารถที่จะ refund คืนสินค้าเรียกเงินที่เราเสียไปกลับมาได้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ทีนี้นะครับว่า อย่าซื้อเด็ดขาดแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า see you.